สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ครูโจน้องชม คุยเฟื่องเรื่องสวนทุเรียน วันนี้เรามาถึงตอนสุดท้ายของ Season 7แล้วนะคะ หัวข้อคือ แผนดูแลใบ 21 วัน ก่อนเข้าสู่ช่วงออกดอก ตอนนี้จะเป็นตอนที่ช่วยให้ทุกสวนเตรียมต้นให้พร้อมรับดอกปีหน้าอย่างมั่นใจค่ะ
ใช่เลยครับชมพู่ ช่วง 21 วันก่อนออกดอก ถือว่าเป็นช่วงชี้ชะตาของต้น ถ้าใบสะสมอาหารดี ดอกจะออกพร้อม แข็งแรง และติดลูกได้ง่ายครับ
แล้วเราควรเริ่มต้นยังไงดีคะครูโจน
ผมแบ่งแผนดูแลใบไว้ 3 สัปดาห์ครับ สัปดาห์ที่ 1 ตรวจใบ ปรับน้ำ ตรวจดูว่าใบชุดสุดท้ายเขียวเข้มพอไหม ถ้าใบยังซีดเหลืองๆ ให้เสริมคู่หูมหัศจรรย์ worldplant ไคโตซานสูตรใหม่ครับ ช่วยเพิ่มคลอโรฟิลล์และเร่งการสร้างอาหารในใบครับ ปรับระบบน้ำให้นิ่ง รักษาความชื้นคงที่ อย่าให้ขาดน้ำหรือแฉะเกินไป เพราะจะทำให้รากชะงักครับ สัปดาห์ที่ 2 เติมอาหารเสริมทางใบ ให้ธาตุอาหารเสริมจำพวกไนโตรเจน แมกนีเซียม และเหล็ก เพื่อให้ใบยังคงเขียวเข้มและหนาแน่น อย่าลืมพ่นตอนแดดอ่อน ช่วงเช้าหรือเย็น สัปดาห์ที่ 3 ใบพร้อมพักต้น ลดการให้น้ำเล็กน้อย เพื่อกระตุ้นต้นเข้าสู่ระยะพักตัวก่อนออกดอก ในช่วงนี้ให้หยุดการฉีดพ่นใบ แล้วสังเกตยอดปลายกิ่ง ถ้ายอดเริ่มนิ่ง แปลว่าต้นกำลังเตรียมตัวออกดอกแล้วครับ
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นช่วงที่ต้องละเอียดสุดๆเลยนะคะครูโจน
ใช่ครับ เพราะต้นทุเรียนจะตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ดังนั้นต้องค่อยๆ ปรับ ไม่รีบ ไม่เร่ง และอย่าลืมว่าความสม่ำเสมอคือหัวใจของช่วงนี้ครับ
สรุปเลยนะคะ ก่อนเข้าสู่ช่วงออกดอกต้องให้ต้นมีใบที่เขียว หนา และพักตัวพอดี และใช้คู่หูมหัศจรรย์ ช่วยเร่งใบให้พร้อมที่สุดภายใน 21 วัน
ถูกต้องครับชมพู่ นี่คือสูตรที่ผมใช้จริงในสวน และเห็นผลทุกปี ต้นพร้อม ดอกพร้อม ผลผลิตก็สมบูรณ์ครับ
ขอบคุณครูโจนมาก ๆ ค่ะสำหรับความรู้ตลอด Season 7 ชาวสวนที่ติดตามตั้งแต่ EP 1 ถึงตอนนี้ เชื่อเลยว่า พร้อมทำใบสะสมอาหารอย่างมืออาชีพแน่นอน
แล้วพบกันใหม่ในซีซั่นหน้า กับหัวข้อใหม่ ที่จะพาชาวสวนเตรียมเข้าสู่ช่วงออกดอกจริง อย่าพลาดนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ